สำหรับการสำรองข้อมูลนะครับในโปรแกรม FMS 14 นั้นเนี่ยจริงๆ FMS ทุกเวอร์ชันเลยนะครับก็มีส่วนที่จะใช้สำรองข้อมูลแล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านจะต้องเป็นผู้ที่สำรองข้อมูลเองกันข้อมูลหายนะครับ วิธีการเข้าสำรองข้อมูลก็คือดับเบิลคลิกที่ FMS 14 BK นะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของการสำรองข้อมูลนะครับ ซึ่งมี 2 ส่วนคือส่วนของสำรอง แล้วก็ส่วนของนำคืนข้อมูล ในการสำรองข้อมูลนั้นท่านสามารถนำคืนสามารถสำรองได้ทุกครั้งนะครับ บ่อยๆ ได้ยิ่งดี แต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่ว่าก่อนที่ท่านจะสำรองข้อมูลนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านมีเครื่องแลนที่กำลังใช้โปรแกรมตัวนี้อยู่เนี่ยก็ต้องให้ออกจากโปรแกรมแลนให้หมดก่อน นะจึงจะสำรองข้อมูลได้และการสำรองนั้นจะสำรองได้ที่เครื่องแม่เท่านั้น วิธีการสำรองข้อมูลก็คือคลิกที่แท็กของสำรองข้อมูลนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มที่เขียนว่าคลิกที่นี่เพื่อสำรองข้อมูล นะโปรแกรมก็จะขึ้น message ขึ้นมาบอกว่ามั่นใจว่าได้ออกจากโปรแกรม FMS ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าท่านมั่นใจก็ตอบ yes เลย นะฮะ แล้วก็เป็นการเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ yes นะโปรแกรมก็จะทำการสำรองข้อมูลให้ เมื่อสำรองข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีข้อความโผล่ขึ้นมานะครับ ก็คลิกโอเค แล้วโปรแกรมก็จะบอกว่าข้อมูลที่สำรองนั้นถูกเก็บไว้ที่ไดรฟ์ D นะครับในโฟลเดอร์ BBKK ให้เราทำการ Copy ทั้งโฟลเดอร์ตัวนี้เลยนะครับ ไปไว้ในที่ที่ต้องการนะฮะไม่ว่าจะเป็น Copy ลงไป write ใส่แผ่น CD หรือแผ่น DVD หรือว่าจะ Copy ใส่ใน Flash Drive ของท่านก็ได้ คลิกโอเคนะครับ แล้วก็ออกจาก หน้าจอของการสำรองข้อมูล